กบ ย่านไม่ได้พี่น้องเอ้ย สองโตเลย น้ำตั้งวางพี่น้องเอ้ย สูตรน้ำ สบายดีและสวัสดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคนเลยเด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งลาว แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย แลงแท้แลงว่า ตอนนี้กะเวลากะ 4 โมงพี่น้องเอ้ย 4 โมงครึ่งอะนะ กะแม่น้องแตนขึ้นมาแต่ดำนาละ แม่น้องแตนกะสิได้ไปหาอยู่หากินก่อนพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่ดำนากะบ่มีแนวกินแลงอะนะ แม่น้องแตนกะสิได้ไปก่อน กะพร้อมด้วยกับกะต่าหมาน แม่น้องแตนกะต่าใหญ่พี่น้องเอ้ย ฮะ พี่เด้อลูก บ่าวลาวน้อยเอาลูกไม้มาเฮ้อพี่น้องเอ้ย ลูกไม้เผอล่ะ
ลูกไม้แกง
ลูกไม้แกง ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนเด้อ พอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็สิได้ไปหาอยู่หากินก่อนพี่น้องเอ้ย กะตอนนี้กะเวลากะค่ำแน่ละ กะยุงกะหลายเด้พี่น้องเอ้ย บ่าวลาวน้อยเอาลูกไม้มา ลูกไม้ซางไผ่พี่น้องเอ้ย สับไปหมดแล้วนะ แม่น้องแตนย่างมานี่กะเห็นกะปูพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้เก็บกะปู เห็นลิบๆๆ ลงนี่พี่น้องเอ้ย งมหาก่อน แต่ละฮอดเอากอลูกไม้กะมาอันกลางหน้าหน้าเขานี่พี่น้องเอ้ย กะปู กะปูตัวน้อยพี่น้องเอ้ย เอามืออันทอดเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้เอาก่อน ถ้าเฮามีเอากะกัดเข่าพี่น้องเอ้ย อันกลางหน้าแม่น้องแตนนะกะปูกัดมาละ น้อยกะเอา มากินแลงมื้อนี้นะ กะปูหลาย คุบเอาพี่น้องเอ้ย ว้าว ตัวแม่น้องแตน เออ ขี้หลังชา ขี้หลังชา อันนี้ขี้หลังชา เอาไปเสิร์ฟเบ็ดพี่น้องเอ้ย ปาดนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 แม่น้องแตนสงสัยได้กะปูนี่แหละมากินแลง ได้ตัวหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย กะปูน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่นี่ กะปูน้อย นี่ก็ โอ้ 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 ตัวนี้น้อยพี่น้องเอ้ย ดิ้นน้ำลาย ตัวนี้ก็ เดี๋ยว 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 ย่านไปค่อยๆ เอาพี่น้องเอ้ย สามสี่โตละ ตัวนี้ก็ มันดิ้นน้ำไหลพี่น้องเอ้ย น้ำสีใสๆ นี่เฮาก็ค่อยเห็นนี่ ว้าย มันจะเข้าหูละ โอ้ย เกือบไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นแตนได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 นี่ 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 กลางคืนแต่ละหลายพี่น้องเอ้ย ขนาดแม่แตนหากลางเว็นนี่ก็ยังมีเนาะ เอาไปหาลูกไม้ แต่ไปทะเลาะกอลูกไม้จึงที่ก็ครบ โอ้ย ย่านไม่ได้พี่น้องเอ้ย สองโตแล้ว โอ้ย อันนี้กะปูข่ายพี่น้องเอ้ย สามโต อันนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กบ แม่น้องแตนเห็นกะปูแล้ว นี่น้อยพี่น้องเอ้ย กะปูกะพอดีทอดพี่น้องเอ้ย คู่เป็นนี่แล้วก็ยังใส่ เอาไก่ ขี้ไก่ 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 น้ำโนจู โอ้ย ครบ เจ็บดิ ที่สองโตพี่น้องเอ้ย หักกามันพี่น้องเอ้ย แมงแตนยามมันไต่ขึ้นตากะต่าแมงแตนนะ ดอนน้ำไหลนี่ ป๊าด แต่พี่น้องเอ้ย ผักเนาะหลายอีหลี เดี๋ยวแมงแตนสิได้เก็บออกก่อนมันนี่เถอะ มือกับแจ่วกะปูนี่ แม่น้องแตนเก็บผักเนาะก่อนพี่น้องเอ้ย ผักเนาะก็ยามนี้มันอยู่คันนาพี่น้องเอ้ย อยู่คันนานะ เสียมซะเอาซะเอาเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปหลายแล้ว เอาสักหน่อย เอาพอได้เหมือนกับป่นกะปูพี่น้องเอ้ย เอาหลายก็เสียดายมัน เสียมซะเอาซะเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นทางห้าทางเงาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผักเนาะแมงแตนกะ มีแต่ขี้ดินพี่น้องเอ้ย ล้างเอา ขี้ดินก็ล้างเอาเนาะ ก็คือว่าละ ยามนี้มีแต่ขี้ตม เสียงน้ำไหลพี่น้องเอ้ย จ้องจ้องจ้อง ผักเนาะแมงแตนก็ได้เอาพอแล้วพี่น้องเอ้ย แมงแตนก็ได้เอาไปล้างน้ำก่อน มีแต่ขี้ดินทั้งหมดพี่น้องเอ้ย ผักเนาะแมงแตนก็ได้ล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าล้างบ่ทันละเก่งนะ เดี๋ยวแมงแตนก็ได้เสิร์ฟกระหยังก่อน แม่น้องแตนเว้าไปหาลูกไม้ แต่บ่ได้หาลูกไม้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าละแม่น้องแตนไปก็มันค่ำแล้วนะ เฮาก่อลูกไม้ก็มันมืดพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหุง ก็แม่น้องแตนก็เลยออกมาหากะปูต่อนะ ก็ได้เก็บผักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้เมือเถงก็บัดนี้กะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้ย่างมาฮอดเถงแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะแม่น้องแตนกะได้นอนนาอีก บ่าวละน้อยจะนอนนาพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้พานอนอีกนะมื้อนี้กะ กะไปได้เมือพี่น้องเอ้ย ดำนากะบ่ทันแล้วนะ แม่น้องแตนก็ได้ค้างหม้อนึ่งขึ้นแล้วก็ได้อาหารนึ่งข้าวกับพี่น้องเอ้ย หมูน้อยก็กินอิ่มแล้วก็ได้นอนผิงไฟพี่น้องเอ้ย มันหนาวนะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะสิได้อันเอากะปูออกจากกะต่าก่อนพี่น้องเอ้ย เลิกออก ไม่ได้เทาะเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนจะต้มแจ่วเนาะ คือว่าละค่ำแล้วก็มีแนวกิน แม่น้องแตนก็ได้หากะปูมา ก็ไปหาลูกไม้ก็บ่ได้ซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้เลิกกะปูออก อันผักเนาะนี่ก็ไปทันละเอาไปแช่น้ำพี่น้องเอ้ย กะปูน้อยทั้งหมด เอามาเสิร์ฟคู่ กะปูแม่น้องแตนก็ได้ล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้เอาไปเสิร์ฟหม้อก่อน ก็คือว่าละแม่น้องแตนต้มน้ำไว้ก่อนนะนะ หม้อก็ได้ฟดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนต้มน้ำเว้น ก็ได้เทาะกะปูนาลงก่อน หม้ออันต้มกะปูกะจะสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนกะสักหน่อยยังป่งนะ หมูกะอุดอิดอุดอิดอยู่ หม้อต้มกะปูกะได้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนกะสิได้ป่งก่อน ว่าลูกก็อยากกินข้าวแล้วตอนนี้ วิธีป่งหม้อพี่น้องเอ้ย กะปูกะไม่ได้หลายพี่น้องเอ้ย สองสามโตหนึ่ง เดี๋ยวแม่แตนตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็เป็นไอบัดนี้ กะปูกะแม่น้องแตนกะได้ตักแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนกะสิได้อันตำหมากพริกกับมันนี่กะ เดี๋ยวแม่น้องแตนได้มาตำหมากพริกกับพี่น้องเอ้ย ค่อยตำพี่น้องเอ้ย มีค่อยไปได้ อย่ามันกระแดงเข้าตา จะแสบพี่น้องเอ้ย จะแสบตานะ อันนี้กะแม่น้องแตนกะได้ตำบักพริกแล้วก็มาแกะอันกะปูก่อนพี่น้อง แกะเอาอ่างมัน เขาเอิ้นว่าอ่องมันนี่เนาะ อันนี้อ่างมันพี่น้องเอ้ย กะปูกะมีหลายอันหลายแนว นอนอยู่นามีแต่เสียงเขียดฮ้องพี่น้องเอ้ย ตีนมันก็เอา มันน้อย ลูกก็ได้นอนหลับหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วนะ ดึกแล้วตอนนี้ก็ ฮ้อนเด้ ท่านนอน อันนี้กะได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็สิได้ตำก่อน ตำให้หมุนๆ พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนะแม่น้องแตนว่าได้หลายจะมาทอดกินกับตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้ได้น้อยเดียวนึง มะฮุ่งก็บ่ได้มีเนาะ กะแม่น้องแตนก็บ่ได้เมือบ้านบัดนี้นะ แม่น้องแตนก็ได้มาป่นกินกับผักเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ซอยบัวผักก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องแตนจะเทาะลงแล้วนะ อันนี้ก็แม่น้องแตนได้ก้อยน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ก้อยก็ไม่ค่อยหลายแล้ว เอาก้อยน้อยเดียวพอ นี่ซิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าจางหรือเค็ม เพราะว่าแม่น้องแตนใส่เกลือแป้งนัวตอนต้มนะ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย แจ่วกะปูนา สอดจะโทยก่อน น้ำตั้งวางพี่น้องเอ้ย สูตรนำ <laughs> แจ่วน้ำใส อันนี้ก็ได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้โจมใส่กระโตกก่อน ตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาเด้อ มากินข้าวแลงนำแม่น้องแตนเด้อ กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มีส้มลูกไม้เนาะ แล้วก็มีโละผักยอดมะโบกพี่น้องเอ้ย ก็ผักเนาะนำพร้อมกับแจ่วกะปู เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้สิได้อันขึ้นไปกินอยู่เถงพู้นพี่น้องเอ้ย เขาบ่าวละน้อยกับอันน้องพลอยมินี่ก็ได้เฮาไปนอนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนนอนกะ มุ้งสองอันนะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้กินข้าวแลงกะได้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนกะขอโตไปหาพักผ่อนนอนก่อนพี่น้องเอ้ย วันนี้กะมันดึกแล้วเนาะ กะคลิปนี้แม่น้องแตนกะได้ถ่ายเฮ้อพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แม่น้องแตนก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ ผู้เลอเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนเด้อ พอได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปแน่ ตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็สิได้ไปนอนก่อนพี่น้องเอ้ย กะแต่เก่าแม่น้องแตนว่ากินข้าวยาจะไปหาก้านมงกบน้อย พอได้ปั้นข้าวมื้อเช้า แต่ว่ามันดึก